สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวแก้วกิตตินะคะสวยๆเลยนะนี่นะคะใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น แต่ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สี สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมานี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี่นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไปนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ ค่ะ จับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3ไปนะคะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ จับริบบิ้นค่ะสอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี่นะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เสร็จแล้วพับกลับมาด้านนี้นะคะ พับไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะสอดรูถัดมานี่ค่ะลอด3เส้นนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นกลับไปนะคะ ลอด3เส้นกลับไปเก็บนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะ นะจับมานะคะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีชมพูไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ นะ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าแบบนี้นะ สอดเข้าไปในเส้นสีเขียวนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาอีกชั้นหนึ่งนะคะทำเหมือนกันเลย พับมาด้านหลัง พับมาด้านหน้าค่ะ สอดลงไปนะคะนะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ นี่นะพอเราได้แบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ นี่ค่ะพับขึ้นด้านบนนะคะ เป็นกลวยลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับมาด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดมาแบบนี้นะคะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวแก้วกิตตินะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ